สวัสดีท่านสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ในช่องของ ถ่ายไปเรื่อยนะครับ คลิปนี้เรามาเก็บภาพบรรยากาศ การหาหอย หาดบางหาดกระทิงลายนะครับโทษทีครับหาดกระทิงลายนะครับ นี่ครับหาดกระทิงลายนะครับ การหาหอยตลับนะครับ หรือว่าหอยหวานนะครับ ของคนพื้นเพนะครับ คนพื้นเพ หาดกระทิงลายนะครับ ที่เห็นอยู่หน้าหน้าหน้านั้นน้ำลดลงไปเยอะแล้วนะครับ คนหาหอยเยอะเลยนะครับ อยู่ในช่องของถ่ายไปเรื่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้เก็บภาพบรรยากาศแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ส่วนข้างหน้าที่เห็นนั่นเป็น ท่าเรือแหลมฉบังนะครับท่าเรือแหลมฉบังนะครับ วันนี้น้ำลด ลดเพราะเหตุใดเนาะโลกเอียงหรือว่าไงครับ โลกมันเอียงหรือว่าอย่างไงครับ น้ำถึงลดนะครับ นู่นครับ ทางโน้นก็เป็นพัทยานะครับ ที่มีตึกครับ ที่มองเห็นตึกนั้นเป็นพัทยานะครับ พัทยานาเกลือนะครับ ส่วนหาดนี้เป็นหาด กระทิงลายนะครับ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศการหาหอย ของคนพื้นเพเอาไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านนั่นเองนะครับ สำหรับคนที่จะมาหาหอยก็สามารถดูได้ที่แอปนะครับ น้ำขึ้นน้ำลงนะครับ เมื่อใดถึงจะหาได้นะ เมื่อไหร่ถึงจะหาได้นะครับ ณตอนนี้คนมาเรื่อยๆนะครับ น้ำลดตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่สิบห้าเลยนะครับ คนคนก็มาหาหอยกันเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศดีครับ วันนี้ไม่อากาศไม่ร้อนครับ ลมแรงครับ ลมแรงมีเสียงเข้าไมค์ด้วยนะครับ สำหรับคนที่จะมาหาก็อยากรู้ว่ามีที่จอดรถไหมเดี๋ยวคนที่จะมาหาหอยนะครับ หาดกระทิงลายนะครับ ก็มีที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถก็เป็นของร้านอาหารด้วยนะครับ ร้านอาหารหอยหวานนะครับ หอยหวานนะครับ แล้วก็ สามารถ จอดได้ครับ ส่วนด้านนู้น ด้านนู้น ด้านนู้นจะเป็นที่โล่งเลยครับสำหรับ จอดรถครับ จอดรถของนักท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าคนมาหาหอยก็ได้นะครับ สำหรับคนไม่ลงไปก็นอนรอแบบนี้ครับ นอนรอแบบนี้เลยครับ นอนรอแบบนี้บนชายหาดหรือนั่งนั่งรอแบบนี้นะครับ หรือนั่งรอแบบนี้นะครับ ส่วนคนที่ลงไปก็จะลงไปนะครับ เก็บภาพบรรยากาศรอบๆเอาไปฝากท่านผู้ชมกันนะครับ สำหรับช่องถ่ายไปเรื่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปของเรานะครับอย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กด กระดิ่งให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ คนที่ไม่ได้ขึ้นไปก็นั่งรอแบบนี้ครับ นั่งรอกันแบบนี้นะครับ ก็มีต้นไม้ พุ่มไม้ใหญ่นะครับนั่งรอกันแบบนี้เลยนะครับ ลมเย็นๆครับเสียงจะเข้าไมค์หน่อยนะครับถ้ามีเสียงดังก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ถ้าคนที่ไม่ได้ลงไปหาหอยเขาก็จะนั่งรออยู่ข้างบนแบบนี้ครับ นั่งรอแบบนี้เลยนะครับ สามารถนำอาหารเสื่อมาปู นั่งรับประทานอาหารกันได้นะครับ ตามอัธยาศัยเลยนะครับ ลมเย็นสบายมากครับหาด กระทิงลายนะครับ หาดกระทิงลาย ที่เห็นอยู่หน้าหน้าด้านนี้นะคนหาหอยทั้งนั้นเลยครับทุกคนครับคนหาหอยตลับนะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่าหอยหวานนะครับ คนมาหาหอยเยอะเลยครับ หาเอง หาเองมันประทับใจครับมันได้อรรถรสในการหานะครับ ต่างกับการซื้อนะครับ การซื้อคือเอาเงินไปจ่ายแล้วได้หอยกลับไป ซึ่งไม่ได้ความเหน็ดเหนื่อยไม่ได้อรรถรสอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับของแต่ละคนนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ฝนฟ้าเป็นใจมากครับ แดดไม่ร้อนนะครับ คนหาหอยตาม คนพื้นเพเนี่ย หาหอยก็สนุกเลยครับ สนุกเลยบางคนก็ได้เป็น กระถางสีเลยนะครับกระถางสีเขาเขาเอากระถางสีมาใส่บางคนก็ได้เป็น เป็นสิบกิโลเลยนะครับ บางคนก็เอาไปแจกพี่แจกน้องบางคนก็เอาไป ขายตามร้านอาหารนะครับ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นี่สำคัญมากครับคือการอยู่ การหาของกินครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าเขาหาหอยเสียบนะหอยเสียบเขาเอาเอาไปดองน้ำปลากันนะครับทุกคนไปดองน้ำปลานะครับ เสื้อขาวๆตรงหน้านะครับ เขาเอาไปหาหอยเสียบไปดองน้ำปลากันนะครับ ด้านนู้นด้วยครับด้านนู้นด้วย เสื้อสีแดงตรง นู้นนะครับตรงมองทะลุต้นมะพร้าวไปครับ หาหอยเสียบกันนะครับ หอยเสียบไปเยอะครับทุกคนนะครับ ที่เห็นตรงหน้าครับที่เห็นเป็นสะพานนะเป็นสะพานปลาของหาดกระทิงลายนะครับแล้วก็ถัดไปก็จะเป็น เป็นท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ท่าเรือแหลมฉบัง มาดูด้านนี้บ้างครับด้านนี้ ด้านนี้ที่มองเห็นตึกสูงๆนะครับตึกสูงๆนั่นเป็น พัทยานะครับแล้วก็นาเกลือด้วยนะครับติดกันเลยนะครับ ติดกันเลย คนก็มากันเรื่อยๆนะครับ เตรียมอาวุธกันมานะครับอาวุธในการหาหอยก็คือกระถางสำหรับใส่หอยนะครับแล้วก็ อาจจะเป็นเสียมหรือเป็นคาดก็ได้นะครับเป็นพั่วก็ได้นะครับ เป็นกระจอบก็ได้นะครับ เป็นทัพพีก็ได้นะครับ ในการหาหอยนะครับ เราถนัดยังไงเราก็เตรียมมานะครับเตรียมมา น้ำขึ้นน้ำลงวันไหนไปดูในแอปครับไปดูในแอปใน Google ได้เลยครับท่านผู้ชมครับ หรือในเพจก็ได้ครับในเพจของคนชอบหาหอยครับมีครับ ไปกดติดตามกันได้ครับ ทางด้านนี้ก็มีมาเรื่อยๆครับด้านนี้ก็มีมาเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้เรามาเก็บภาพบรรยากาศของคนหาหอยนะครับ ของคนพื้นเพนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ของช่องเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ นี่ครับผลงานของคนหาหอยครับเครื่องมือใช้อะไรหาครับ ใช้อะไรหาครับ นี่ครับคาดเล็กๆเป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับคืออาวุธของคนหาหอยนะครับคนหาหอยก็จะมอมๆอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม ว่าแต่วันนี้ห้องน้ำปิดนะครับท่านผู้ชม นะครับ โอเคนะครับนี่ครับผลงานของคนหาหอยครับเครื่องมือใช้อะไรหาครับ ใช้อะไรหาครับ นี่ครับคาดเล็กๆเป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับคืออาวุธของคนหาหอยนะครับคนหาหอยก็จะมอมๆอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม ว่าแต่วันนี้ห้องน้ำปิดนะครับท่านผู้ชม นะครับ โอเคนะครับ